ครับไม่เที่ยงเกิดดับขอสวัสดีคณะญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรม ของอุบาสกอุบาสิกาดอยไซลำพูนนะครับ ตอนนี้เช้า ประมาณ 6 โมงนะครับ ก็เตรียมงานนะครับ วันนี้จะมีงานหลังจากที่มีคอร์สปฏิบัติธรรมให้เพื่อให้วันที่ 2 3 4 5 ธันวานี่นะครับ คอร์สฝึกฝนพัฒนาตนเองนะครับ ของอุบาสกอุบาสิกาดอยไซลำพูนนะครับ วันนี้ก็เตรียมตรงนี้ก็เป็นการเตรียมถวายข้าวปลาอาหารพุทธเจ้านะครับ ตอนสายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โตกขี้ผึ้งนะครับ ที่คณะญาติธรรมจากสป.ลาวทำมาถวายแด่พุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโตกของ อุบาสกอุบาสิกาดอยไซที่ทำไว้นะครับ ด้วย ใบตองนะครับ วันนี้จะมาถ่ายกิจกรรม ที่สถานปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกานะครับ ก็กิจกรรมจะมีตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำบุญ ใส่โตกข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโตกข้าวปลาอาหารพุทธเจ้านะครับ ที่ทำด้วย ใบตองนะครับ ก็จะมีข้าวปลาอาหารถวายแด่พุทธเจ้าตอนสายๆนะครับ จะมีพิธี ถวายข้าวปลาอาหารพุทธเจ้าก่อนเที่ยงนะครับ เป็นการถวายข้าวปลาอาหารพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แต่พระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ และพระอรหันต์อัครสาวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโตก ครับตรงนี้ก็เป็นโตกข้าวนะครับ 28 โตกนะครับ อันนี้ก็จะใส่ข้าวปลาอาหารนะครับ จะเป็นกิจกรรมของอุบาสกอุบาสิกานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสังฆทานนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แล้วก็มรรคทายกนะครับ มาทางนี้ก็จะมีต้นพระป่าร่วมใจนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมี การ ทอดพระป่านะครับ ร่วมกันนะครับ อันนี้ต้นรวมใจนะครับ แล้วจะมีต้นพระป่าของคณะญาติธรรมแต่ละท่าน แล้วก็เป็นพระป่าของครอบครัวเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพานพุ่ม ที่จะเอาถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่พระรัตนตรัยนะครับแด่พระพุทธเจ้า 28 พระองค์และพระอรหันต์อัครสาวกนะครับ เป็นพานพุ่มดอกไม้สดดอกดาอาดอกเบญจมาศนะครับ เราเบญจมาศสีเหลืองครับวันนี้ ก็พิธีก็สายๆครับประมาณสัก9 โมง8 โมงครึ่ง9 โมงนะครับ แล้วมาตรงนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ข้าวห่อที่ห่อกันตั้งแต่ตี 3นะครับ มีข้าวห่อที่ห่อ แล้วก็จะเอาไป ใส่โตกข้าวนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ชุด สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับเอาไปใส่โตกนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีญาติทุกท่านครับ วันนี้
ตรงนี้ก็จะมี
เมื่อเวลา
เจ้าภาพโกโก้กาแฟนะครับ
ในวันนี้เป็นวันบุญใหญ่ของเรานะครับ
นี่นะครับ
วันนี้
สามารถจะมาดื่มโกโก้กาแฟนะครับ
วัน
เป็นธัญพืชนะครับ
ก็ยังเป็นวันพ่อของเราด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอได้น้อมรำลึกถึงความสำคัญ
ตรงนี้ก็เป็นโกโก้ดอยไซครับ
บุญยิ่งใหญ่นะครับ
ก็จะมีข้าวนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ปลูกที่ดอยไซที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ
วันนี้เป็นวันบุญใหญ่นะครับถือว่า
เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ
เป็นวันมหาบุญมาก
เมื่อเช้าก็ได้นึ่งข้าวไปแล้วนะครับ ใครอยากถวายข้าวใหม่ก็ตรงนี้ได้นะครับ
อนุโมทนาสาธุ
เป็นข้าวสารและก็ข้าว
ทุกท่านนะครับอย่างยิ่งนะครับ
เปลือกด้วยนะครับถวายข้าวใหม่ได้นะครับ
โดยเฉพาะเป็นวันมหาบุญก็คือวันนี้เราได้
วันที่3ที่ผ่านมาก็ทำพิธีถวาย
การโดยเฉพาะการทอดผ้า
ข้าวใหม่ไปแล้วนะครับ
เพื่อน้อมรำลึก
ตรงนี้ก็ชุด สิ่งของเครื่องใช้
และที่สำคัญนะครับเป็นมหาบุญก็คือ
ยารักษาโรคนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นข้าวห่อนะครับ ใส่
ได้นำพาตัว
บาตรพระสงฆ์วันสายๆนะครับ
ตนเองมา
นี่ก็ จะ
เพื่อ
จำหน่ายข้าวห่อ
จะรู้ผลงาน
ครับ
นะครับที่ได้ทำต่อเราก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
แบ่งได้ค่ะ
ครับมาทางนี้ก็จะมีฆ้องนะครับ นี่ก็จะเป็นกลองนะครับ
วันบุญใหญ่
เดี๋ยวมีงานเราก็จะตีกลองนะครับ
น้อมจิตน้อมใจด้วยความเคารพตักบาตรนะครับใส่บาตร3ใบแล้วก็ ใส่บาตรพระสงฆ์ด้วยนะครับ พระเจ้า28พระองค์นะครับถือว่าโอ้ในพุทธกาลในตำนานอรรถกถาว่าไว้เนี่ยบุญอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากนะครับ ในวันที่ครอบครัวของเรานะจะได้ทำการสักการะ พระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าวิปัสสีเจ้า ในทางที่มีอายุ
ครับตอนนี้ก็เช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็มี เจ้าภาพกาแฟร้อนนะครับ มีโกโก้ด้วยนะครับ
ข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารสี่ปัจจัยสี่นะครับให้อาหารชื่อว่าให้กำลังนะครับอย่างในพระไตรปิฎกนะครับเล่มที่15นะครับ บอกด้วยเถิดนะครับพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ และผู้ที่ให้ที่พักที่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมฤตธรรมนะครับในพระไตรปิฎกเล่มที่15นะครับ การสะสมบารมีเพื่อผลัก ดันผลักหนุนหนุนเราไปถึงบรรลุมรรคผลที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับตอนนี้ท่านมาแล้วนะครับก็ นะครับ เราเห็นว่าวันนี้เป็นวันบุญนะครับรอยยิ้มนะครับความสุขใจความสบายอกสบายใจนะครับ มาพบกับทุกท่านแต่งชุดสวยงามการแสดงความเคารพความ รู้มรรคผลนิพพาน จะต้องไปเป็นหมู่คณะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับแม้ตัวท่านเองท่านยังบอกว่าผมก็ต้องอาศัยบารมีของทุกท่าน ผมให้ความรู้ทางธรรมกับท่านท่านก็ต้องเป็น เสริมกับตัวครูบาอาจารย์ด้วยถึงจะไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเลยนั่นก็คือไม่ได้ทันได้เตรียมตัวนะครับไม่ทันได้เตรียมตัวว่าเราจะต้องถือพานร่วม สักการะบูชาปฏิบัติบูชานะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่พระเจ้าทรงสรรเสริญว่าการปฏิบัติบูชาเป็น
ครับตอนนี้จะพามาดูเทียนนะครับว่า
เมื่อบุญกำลังใหญ่แผ่ความตั้งใจของศรัทธานะครับ
ที่ทำมาจากสป. ลาวนะครับ แต่ละต้นก็มีความละเอียดนะครับ
แสดงด้วยความเคารพนะครับ หรือว่าที่ครูบาอาจารย์ว่าวิปัสสนาภาวนา
แต่ละต้นก็จะมีชื่อของเขานะครับว่าแต่ละต้นผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ
ความดีในโลกไม่เคยทั้งหมดของพระเจ้า ที่เราทำที่เราใส่นะครับอันนี้เป็น
ก็คือความละเอียดปราณีตของการทำเทียนขี้ผึ้งนะครับ
ที่ยอดที่สุดนะครับ
เป็นบายสีหรือว่าเป็นเรียกว่าอะไรนะครับ จะลักษณะคล้ายๆ
ครับ
เป็นบายสีนี่นะครับ
เมื่อเช้านะครับก็ได้กล่าวอนุโมทนาสาธุบุญกับ ท่านเจ้าภาพนะครับโรงทานอาหารตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 นะครับและวันนี้วันที่ 5 นะครับเป็นวันบุญใหญ่ของเรา มีรายชื่อรายนามของเจ้าภาพมากมายนะครับ
ครับสักพักหนึ่งก็จะมี ใส่บาตรพระสงฆ์นะครับ แล้วข้าวห่อนะครับ
เจ้าภาพโรงทานภาคเช้านะครับวันที่ 5วันนี้
ทีนี้ก็เป็นรูปของ
5 ธันวาคม 2566 เป็นวันพ่อแห่งชาติ
ธรรมจักรนะครับ
ร้อนๆให้ได้ทานในตอนเช้าด้วยนะครับปัจจัย 1,000 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับในภาคผมอนุโมทนาสาธุนะครับแล้วก็มีเสริมด้วยข้าวกล่องนะครับเป็นข้าวพะแนงหมูไข่ต้มนะครับ จากคณะของหางดวงสตูดิโอนะครับคุณนำโดยคุณพรกรสุขทองหรือคุณบางนั่นเองนะครับ คุณดิชาวบริสุทธิ์คุณอนุสรานะครับ ขำทัพพร้อมครอบครัวคุณนรบรี หนึ่งหม้อใหญ่นะครับจากคณะยธรรมรวมใจดอยไซนะครับแล้วก็มีน้ำอ้อยสดนะครับ ของคุณปู่สวิทนะครับเป็นอ้อยดำนะครับอ้อยดำนะครับ อันนี้ก็จะมีซุ้มน้ำอ้อยสด10 นาทีนะครับก็จะเป็นเวลาที่ เราใส่บาตรกันนะครับ ตอนนี้ 7:10 กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวทุกท่านเตรียมตัวด้านบนสถูปเลยนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลย ท่านใดที่อยู่ด้านล่างนะครับรีบขึ้นมาเลยนะครับ มาข้างในสถูปนะครับท่านที่ทานกาแฟอยู่ด้านนอกหรือทำกิจกรรมด้านนอกอยู่นะครับเชิญด้านในนะครับตอนนี้เราจะได้เตรียมตัวใส่บาตรนะครับเช้านะครับ กิจกรรมใส่บาตรของดอยไซนะครับข้าวถุงแกงถุงนะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกเนี่ยการใส่บาตรถือว่ามีความสำคัญนะครับข้าวถุงแกงถุงให้พออิ่มนะครับถ้าเราทำได้นี่เต็มที่เลยนะครับข้าวก็ให้อิ่มกับก็ให้อิ่มน้ำไม่ต้องใส่นะครับนั่นก็คืออาหารมื้อหนึ่งของสงฆ์นะครับที่เดินบิณฑบาตได้ทำนะครับเพื่ออย่างชีพได้รักษาได้ฝึกฝนตนเองได้รักษาพระธรรมคำสอนนะครับก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลวงนะครับอานิสงส์นะครับโอ้ต่อชีวิตได้1 อาทิตย์หรือ 7 วันนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งสำคัญหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ให้เราได้ทำที่ดอยไซนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นการได้ร่วมบุญนะครับสนับสนุนหจก.มงคลบ้านทวีทรัพย์ ให้ตั้งอยู่นะก็คือให้มีรายได้เพื่อจะเลี้ยงสงฆ์สาวกนะครับเพื่อจะดูแลสถานที่ในที่นี้นะครับถ้าท่านได้เข้าฟังนะครับฟังรายการคิดพุทธธรรมเห็นแต่ภพพบความสุขในเสาร์อาทิตย์ นะครับจะรู้ว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยโอ้โหค้ำชูพุทธศาสนาไปถึงพ.ศ. 5000 เลยนะครับเพราะว่า ในแต่ละเดือนนะครับเราก็ น้องๆเจ้าหน้าที่สรุปรายได้ของ ร้านค้าสวัสดิการหจก.มงคลบ้านทวีทรัพย์นะครับออกเป็นตัวเลขเสร็จก็จะจัดสรรนะครับแบ่งมาทำบุญนะครับถวายเป็นอาหารยารักษาโรคครูบาอาจารย์ใส่บาตรพระพุทธเจ้านะครับ ใส่บาตรประจำวันนะครับรปภ.ใส่ทำบุญพลังมดนะครับ
ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจ คิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจ คิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ
หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูป รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูป รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูป รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูป รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจ คิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูป รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รส
ไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่น กลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รส รสไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัม รูปไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ
หู
ได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ
จมูกได้กลิ่น กลิ่น
ไม่เที่ยงเกิดดับ ตัว ใจ คิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ
ครับตอนนี้ทุกท่านเตรียมอกเตรียมใจนะครับ ครับขอพรให้ผ่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติรโส ยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังรัก ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต อนุโมทนาสาธุ
เหตุปัจจัยสร้างทุกข์ดับแล้ว สุขถาวรก็เกิดขึ้นกับตัวฉันทันที สุขถาวรคือธรรมชาติชนิดหนึ่งไม่เที่ยงเกิดดับ เพราะหมดเหตุปัจจัยปรุงแต่งแล้วดับไม่เหลือ กำหนดรู้สุขถาวรเกิดขึ้นแล้วเก็บสุขถาวรไปใช้ทันที หน้าบังภัยหน้าพ้นทุกข์ข้าวของเงินคำไหลมาเทมาบ่ขาด หน้าบังภัยหน้าพ้นทุกข์ข้าวของเงินคำไหลมาเทมาบ่ขาด หน้าบังภัยหน้าพ้นทุกข์ข้าวของเงินคำไหลมาเทมาบ่ขาด
ครับก็กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกบุญนะครับ ในวันนี้นะครับก็ ผู้นำ
ครับตอนนี้ก็กิจกรรม ใส่บาตรพระสงฆ์ตอนเช้าก็จบแล้วก็จะไปรับประทานอาหารเช้านะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติธรรมทุกๆท่านนะครับ จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเที่ยงกระดับสวัสดีครับเราจะได้ถ่ายคลิปตอนกลางวันอีกทีนึงนะครับ ที่เป็นงานถวายพานพุ่มดอกไม้สดนะครับ